สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของนิเคอิเช้าล้วนๆนะคะนี่ ตัวเด่นก็คือ0กับ7นะคะ 079 เนาะ มี 00 03 04 08 09 01 70 71 73 76 79 40 42 43 44 46 47 49 90 91 93 97 98 99 3ตัวก็ 009 100 801 877 973 443 370 371 133มันเป็นวันศุกร์แล้วเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆเด้อเอียงตามหนังสือเราอย่าคอเอียงเด้อ ต่อไปนี้คืออีบาย ตัวเด่นก็คือ3กับ6ตัวกันตัวรองก็2กับ5มัน3 6 2อ่ะเนาะ30 31 32 33 35 36 39 60 61 62 63 65 69 20 21 22 23 25 26 29 5กับ50 51 52 53 56 59เราทำเพียวๆเลยนะนี่ไม่ทำ VIP หรอกเด้อ362 392 923 256 306 061 065 960 596 152ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆเด้อโชคดีกันทุกคนนะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีทุกคนค่ะ วันศุกร์ วันเสาร์จะได้มีเงินเที่ยวกันเนาะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ